ปอกมะม่วง ปอกมะม่วง ให้กิน ม่วงหนัง ก้นสอดก้นสอด มีแต่ก้นสอดบักม่วงก้นสอดเพิ่นน่ะ นี่มะม่วงโลนั่น ก้นสอดคือกัน แซ่บๆจวดๆ สีงามๆ ปลามันเหลืองก่อนเป็นตาแซ่บเลยนะ น้ำลายแตกก่อน โอ้ย แมงมี อากาศมันร้อนแมงมีแมงวันก็ตอมนำบัด <laughs> ตอมหูตอมตา
นั่นแหละจังหวะนี้
โอ้ย
นั่งมีนี่นะทรมานวีวีวาวาอยู่
นั่นแหละ
บ่แม่นเราเปิดเราเปิดประตูเด้
อืม
คันเราอัดประตูเปิดแอร์มันก็บ่มี
อืม
อันนี้เราบ่มีแอร์เราไขประตูมันจักแมงวันจักแมงมี่แหละ
อืม
ต้องบีบี
มาตามยังไขมันไหม
<laughs> อดเอาอดเอาบ่ร้อนปานใดดอก <laughs> เพิ่นว่า
ร้อนติ
อากาศยังดีอยู่สันโอ้เข้ากันได้
อากาศยังดีอยู่ช่วงนี้เอื้อย
จังได้ว่า
อ้ายไป
บ่นะคัน
ฟังไปแหน่
เมียก็ว่าสิอันนั้นถือพัดลมตั้งอันนี้มาให้อยู่เพิ่นว่าคือ
นะ
ไป
ของจริง
ซื้อมาให้อ้ายเอ้ย
ขอพัดลมหน่อยนะตั้งโจนี่
ไก่
พอได้ไล่แมงมี่แมงวัน
นะเสียจี้นี่นะจัดการไล่อันนั้นนี่ มันของของอันนั้นของของการค้นคว้าเขาก็ตายคือกันแต่ว่าไอ้โจไอ้โยแล้วนำ แล้วซื้อไปเองเรา ไปเก็บ
ข้อยก็นำเองน้องก็นำให้อยู่เลาว่าเอื้อย
เออ ไปนำเองไปเซ็นเองได้พอสามสิบนาทีว่าซั่น ให้พนักงาน
ก็บอกเลยเด้ก็หัวหน้า สลีคนหนึ่งก็เลยว่า
ให้พนักงานก็เฮ็ดเวียกเฮาฮ้อนเทิงอ้าวเขาเฮ็ดบ่ได้เดะล่ะวะ
อยู่ห้องการนี่ก็
ฮ้อน
สามอาทิตย์แล้วได้
อือ
เสนอกับไฟบ่ได้เพราะว่า
บ่
ได้ไขประตูได้เฮ็ดเวียกน่ะ ร้อนก็เพราะร้อน
ให้เขานั่งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอดเอาเขาเฮ็ดบ่ได้เดะ
ไผก็ดีได้เอาอากาศสด
แม่นความเรา
เฮ้ยแล้วก็ว่าได้ขึ้นอยู่นี่แหละ พอขึ้นไปหาอันนั้นเพิ่นก็บ่เว้าแนวนี้
บ่เราเว้ากับพนักงานเรา
<laughs> แต่ว่าเนาะ
เออแต่ว่าเราเอาเอกสารขึ้นไปแล้วขึ้นไปอีหลี
อื่นมื้ออื่นเอื้อยแล้ววะ น้องสิลมนำเพิ่นให้อีก
พร้อมด้วยพนักงานภายในห้องการ
อดอดร้อนไปก่อน เอาอากาศสดไปก่อน
บ่จะเออน้ำเพิ่นดอก
มื้ออื่นก็รวมอันน่ะ พักมื้ออื่น อยู่ห้องการ โอ๊ยอยู่ชั้นสามก็ว่าค้นคว้ารวมมื้ออื่น เวียกอิสังเดะบ่จัก บ่รู้ ยินแต่นางแก้วเพิ่น เพิ่นเว้าซื้อมาก็แจ่วนม วิไลอันน่ะสังวิไล มาเด้อกินมะม่วงแซ่บๆเอ้า
แซ่บ
เอากินแก้แมงหวี่แมงวันตอมตา <laughs> ปอกต่อตัวนี้ กินก่อนจั่งปอก อือ ตัวนี้มีแต่หน่วยดิบ ยังหน่วยเหิมสองหน่วย มะม่วงหนัง ข้อยว่าเสียงหยังดัง มันเสียงก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำร้อน
เห็นดีเป็นเอกภาพกันมอบให้ห้องการ คนละอ่าสองห้องการนี่คนละเศร้าต้นจังซี่เนาะไอ้ไก่
คนละซาวเท่าใดมันสามสิบ
อืม
สามสิบต้นบ่ จักบ่ได้ฟังหัวหน้าปานเอิ้นเขา
ทั้งหมดมันสามสิบ
อืม
มาใน
สิปอกอีก